สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Myo Myo So นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปหาเห็ดโคนครับผม ไปเต็มระบบแล้วครับ ตอนนี้ก็เราไปใกล้ถึงแล้วครับผม นี่ครับผม ครับผม เห็ดโคนครับผม เต็มแล้วครับผม นี่ นี่เห็ดโคนครับผม นี่ก็เต็มแล้วครับผม เนี่ย เห็ดโคนเต็มแล้วครับผม นี่ก็ดอกเบ้อเร่อแล้วครับผม นี่ก็เต็มแล้วครับผม เห็ดโคน เยอะแยะ ข้างบนนี่ก็เต็มแล้วครับผม นี่ เยอะครับผม ข้างหลังผมนี่ก็เต็มแล้วครับผม เห็ดโคนหมดแล้วครับผม นี่ มันจะขึ้นอยู่ในสวนทุเรียนนี่แหละครับผม ไม่มีใครมาดูแล้วครับผม เต็มแล้วครับผม เนี่ย ข้างหลังผมนี่เต็มแล้วครับผม เห็ดโคน ณ บัดนี้เราจะได้ถอดเห็ดโคนไปเต็มระบบแล้วนะครับ นี่มีต้องใช้มีดครับผม ถอดไปเต็มระบบ ถอดกับมือครับผม นี่ก็ได้ดอกหนึ่ง นี่ก็พาคุณผู้ชมถอดเห็ดโคนไปเต็มระบบนะครับ นี่ครับผม ได้แล้วสองดอก นี่ก็เห็ดโคนครับผม อันนี้ครับผม เห็ดโคนครับผม คือมันเต็มแล้วครับผม อันนี้ไม่ใช้มีดครับผม ใช้มือนี่แหละครับผม ถอด นี่ครับ ได้แล้วดอกหนึ่ง ก็สวยแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะถอดอีกหนึ่งดอกครับผม โอ้ย นี่ก็หักเลย เหลืออีกสองดอก หาเห็ดโคนไปเต็มระบบนะครับท่านผู้ชม นี่โห นี่ครับ ได้โคตรเยอะแล้วครับผม คุณผู้ชมดูเลยครับ ข้างล่างนี่เต็มแล้วครับผม นี่ผมถอดยังไม่หมดแล้วครับผม เหลืออีกเต็มแล้วครับผม วันนี้ก็จะเสร็จแล้วว่าไม่รู้ครับผม คือเยอะเกิน เดี๋ยวเราจะไล่ถอดทีละดอกแล้วครับผม นี่ครับผม สวยๆ นี่ก็ได้ถุงหนึ่งแล้วครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็เต็มแล้วครับผม อันนี้เห็ดโคนครับผม ดอกนึงก็เบ้อเร่อ เยอะจัดครับผม นี่ครับผม เต็มแล้วครับผม นึกว่าถอดได้ถุงหนึ่งแล้วครับผม ตอนนี้เราถอดได้หนึ่งถุงแล้วครับผม ฝั่งนู้นก็เหลืออีกครับผม ข้างล่างผมก็เหลืออีกเต็มแล้วครับวันนี้ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ก็หาได้หนึ่งถุงแล้วครับผม โคตรเยอะแล้วครับผม เห็ดโคนครับผม อันนี้ก็สามดอกครับผม บางแล้ว ครับ ด้วยเนาะ โอ้ สวยนี่ สวย สวย อีกดอกนึง ยังได้ถุงหนึ่งครับผม โคตรเยอะแล้วครับ นี่ก็ดอกสุดท้ายครับผม เบ้อเร่อแล้วครับผม ดอกนี้ ใหญ่สุดแล้ว อ๋อ หัก ชิบหาย ได้เรื่องแล้วมั้ง ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมหาเห็ดโคนแบบแต่ละบ่อนะครับ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ได้ถุงหนึ่งครับผม โคตรเยอะแล้วครับผม นี่ก็เห็ดโคนกาญจนบุรีครับผม โคตรเยอะแล้วครับผม ก็เหนื่อยพอสมควรครับผม อันนี้ก็อยู่ในสวนทุเรียนของเราครับผม นี่ เราไม่ต้องไปไกลครับผม คือแบบมาปุ๊บได้ปั๊บเลยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม